โอ้โหลุงก็มาแล้วป้าก็มาแล้ววันนี้จะถ่ายวิธีการ เขาเรียกว่าขอดเกล็ดปลา อย่างนี้ดีกว่า ขอดเกล็ดปลา ขอดเกล็ดปลาแบบทำยังไงขอดเกล็ดปลา อันนี้ เดี๋ยวขอดเกล็ดปลา มาดูลุงขอดเกล็ดปลากัน จากได้ปลาจากนู้นลงมาแล้ว มาดูครั้งที่สองอีกที่ลุงดำจะให้ดูการถอดเกล็ดปลาของลุงพงษ์ ป้าต้อยเนี่ย เรียกชื่อเพชรตีกันอีก เปลี่ยนชื่อใหม่ อันนี้นี่เทคนิคการทำนะครับ เทคนิคการเขาเรียกผมให้ดูเทคนิคการถอดเกล็ดปลา นะครับนี่ พอปลาลุงได้ปลาจากคลองน้ำมาแล้วนะครับ นี่ แล้วก็ใส่ไปในเปลือกหอยแครงนะ
หอยแครงใส่ถุง
แครงใส่ถุงตะข่ายอย่างนั้นนะครับนี่
ใส่ไว้ร่อน
โอ้นี่ ปลาสดๆเลยครับเนี่ยคัด เอาคัดโอ้คัดปลากระแยงออกใช่ไหม ตอนมาแกก็เอาปลารวมๆมานะครับ ปลาอะไรได้บ้างลุง ปลาอะไรเยอะๆนี่ปลาลุงนุ่นใช่ไหม
ปลา สร้อยหัวแข็งปลาไอ้แหยงไอ้ปลากระดี
ปลาคดี
ปลากระดีก็มี ปลารวมมีหลายอย่าง
นี่ ครับนี่ สองตายายก็ทำกันนะครับนี่ วันนี้ลุงดำก็จะให้ดูว่า วิธีการถอดเกล็ดปลาโดยสมัยก่อนนี่ก็เอาเขียงมานะ เขียงมาแล้วก็ขูดไปเถอะบางทีก็บาดเนื้อปลาให้เสียหายนะครับตอนนี้เราก็ อันนี้มันก็ดีหน่อยที่ พอเวลาเราใช้มีดขูดที่เขียงนะ เขียงไม้นะมันก็จะบาดตัวปลา ทำให้ปลาไม่สวยหรือมันช้ำ ตอนนี้ก็ทำสดๆนะปลายังดิ้นอยู่เลยครับ เวลานั้นลุงก็จะถอดเกล็ดปลาให้ดู เขย่าเลยไหมลุงโอ้โห นี่ครับเขาจะทำดูวิธีการถอดเกล็ดปลานะครับ ว่าเขาทำยังไง ไปแล้วลุงไปแล้วลุงไปแล้วนึกว่าจะเขย่าดินลงไปแล้ว ลงไปไหนตามไปดูครับนี่ <laughs> ลุงไปแล้ว นี่ปลานี่ปลาเอาคัดปลาขยงออกนะครับตัด
จ้ะ
เราต้องตัด
อย่าง
เงี้ยงใช่ไหม
จ้ะ
ตัดเงี้ยงมันก่อน
ค่ะเขา
ลุงไปแล้วเอาไปลุงไปตามลุงไป ตามได้อยู่ข้างบนนี่แหละเดี๋ยวจะกิ่งตามลุง อ่ะนี่ลงมานี่ เป็นไงล่ะนี่พอลงไปเสร็จแล้วลุงก็ เขย่าอย่างนี้เลยครับเขย่าเลยครับ เขย่าเขย่าเขย่าเลยครับ นี่ ในถุงปลามีแต่หอยแครงนะครับหอยแครง หอยแครง หอยแครงเขากล่าวว่าหอยแครงกับปลานี่ใส่เท่าๆกันหรือมัน เขาเขย่านะครับ แล้วโอ้โหเกล็ดปลาพอเขย่าในน้ำเสร็จแล้ว แล้วลุงแกก็จะล้างปลาเนี่ยเลย นะครับนี่ ลุงเขาจะเทมาดูอีกรอบหนึ่งใช่ไหมลุง ว่ามันเกลี้ยงยังลุง เกล็ดปลาเกลี้ยงเลย โอ้โห หอยแครงมันดีอย่างนี้นะเขย่าไม่ถึง2 นาทีนาทีหนึ่ง เนาะเกลี้ยงหมดเปล่าลุง หรือต้องเขย่าอีกรอบสอง
ไม่ต้องเขย่าเราเดี๋ยวก็เวลาทำแล้วก็เอามีดเก็บเอาเล็กๆน้อยๆ
คุณป้าเขาบอกว่าถ้าเขย่าอย่างนั้นแล้วก็เก็บจะได้ประมาณ 80-90% แล้วลุงป้าเขาบอกว่าก็บอกว่า แล้วก็เก็บจากเขียงนี่ที่ เอามีดนี่มีด
เป็นติ่งแล้วก็เอา
เล็กๆนี่เขาเรียกว่า อย่างนี้นะ นี่เขาจะแต่งวิธี แต่งให้มันสวยงามแล้วก็ให้มันสะอาด นะครับนี่ แต่งอีกทีของลุงเขย่าลุงเขย่าตรงนั้นก็ได้ประมาณ 80% ในความสะอาดนี่ก็ เทปลาถังที่สองเข้าไปเขย่าแล้ว นะครับถังที่สองเข้าไปเขย่า มี2ถุงนะครับ ตอนนี้เขย่าในน้ำนู่น นะครับ น้ำโอ้โหนี่ เขย่าในวิธีการ ถอด เกล็ดปลาเขาเรียกว่าถอดใช่ไหม เขาเรียกว่าถอดหรือ
ถอด
ถอด ถอดเกล็ดปลาอ๋อถอดเกล็ดปลานะครับ ลงเขย่าแล้วลุงก็สังเกตว่า เขย่าให้มันหมุนหน่อยครับ นะครับเขย่าฝั่งนี้เขย่าฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เหมือนว่าปลามันจะหมุนหอยกับปลามันจะหมุนด้วย นะครับแล้วก็ ลุงเขาจะ เขาเรียกว่าหมุนดูแล้วก็เอามือคลำดูว่า เกล็ดปลามันสะอาดไหมอ๋อพอสะอาดได้ที่แล้วก็เอา ตักเกล็ดปลาโอ้โหปลายังสดๆยังดิ้นอยู่เลยนะครับ นะครับตอนนี้ นะครับปลายังดิ้นอยู่ ปลายังดิ้นอยู่ โอ้ นี่ครับน้ำนี่ก็น้ำสะอาดนะครับน้ำสะอาดคลองธรรมชาติ เรียกคลองไหลมาจากนู้นแยกมาจากแม่น้ำเจ้าที่สายใหญ่ ก็แยกเป็นสาขามา จังหวัดเล็กๆโอ้เสียงร้องจะกี้แพะนะครับ นึกว่าเสียงแมว เสียงแพะร้อง นี่ นี่ลง กินหอยแครงเสร็จแล้วอย่าไปทิ้งนะครับ เอามาทำที่เขาเรียกอะไรนะ นี่มาแล้วลงมาแล้วเนี่ย ทำที่ถอดขอดเกล็ดปลา และเสื้อนั้นนะไปได้มาจากไหนเสื้อนะ ไอ้เสื้อกันอะไรกันหนาว
เสื้อกันหนาวกันลม
กันแบบว่าไง
เอาถุงตัดใส่เอา
ลุงพงบอกว่า
ลมมันแรง
บอก
ลมมันแรงวันนี้เลยใส่หน่อย
ว่าไปซื้อที่ร้านไหนจะได้ไปซื้อสัก ลุงเขาทำเองครับ พอเวลาถอดเกล็ดปลาน้ำก็จะเด็นใส่ตัวแก ตัวลุงนะลุงแก มันก็จะเปียกทั้งวันอาจจะไม่สบายได้ ลุงก็เลยเอาถุงยางถุงพลาสติกพิเศษเนี่ย มาทำเป็นถุง กันนะ ปลาสดๆเลย ครับนี่ ทำเลยไหมหรือใส่ตู้แข็งเลย
ใส่ ทำเลยจ้ะ
อันนี้ประมาณกี่โลนี่
นี่เหรอ ก็ประมาณสัก
ประมาณ 4 หรือ 5 โลประมาณนี้นะครับ
สาม
5 โล 5 โลกว่า
มันไม่เที่ยงหรอก
ป้าก็มาแต่งนี่ตรงอยู่ในนี้ก็10 โล ครับนี่เต็มเลยคัดปลากระแยงออกนะครับนี่ เดี๋ยวคัด
สักครู่กินนะครับ
แบบนี้ก็แต่งนี่ครับผมขอบคุณครับนี่แต่งหางเพื่อความสวยงามครับแต่งนะครับ
หัวแข็งแล้วก็ตัด
โอ้ตัด
ออก
หัวไปทำอะไรหัว
ทิ้ง
โอ้ไม่ทำปุ๋ยทิ้งลงน้ำเลย
ไม่เอาไปทิ้งทำ
โอ้ทิ้งนอกเนาะ นึกว่าไปทำปุ๋ย โอ้หัวปลาป้าก็ทิ้ง ข้างนอก ทิ้งลงน้ำไม่ได้มันเหม็น นะครับตอนนี้โอ้โหสดๆแล้วครับ แต่ความสะอาดความสดในของป้าเนี่ยสดจริงๆครับเขาทำเสร็จแล้วก็จะใส่นั่นแหละ ตัดนะครับ ทำความสะอาด นะครับมีด มีดเล็กๆแล้วก็มีมีดกรรไกรด้วยครับมีมีด3-4 อัน จะเหมาะสำหรับมีดไหนก็มีหินฝนมีดนะครับให้คม นะครับอุปกรณ์พร้อมทุกอย่างเลย สิ่งสำคัญก็อย่าลืมน้ำแข็ง ถ้าลืมน้ำแข็งของจะไม่สดนะ นี่เห็นไหม นี่ก็ถอดเกล็ดปลา ดูนี่ ถอดเกล็ดปลาด้วยหอยแครง ปลาด้วยหอยแครง โอ้โห ป้าแกจะทำอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆขายโล 50 บาทเนี่ยนะ
จ้า
โอ้สดๆแต่ของแกสดจริงๆเดี๋ยวลุงดำจะให้ดูหอยแครงแก ตะข่ายที่ลุงก็มาทำนี่แกทำเอง ซื้อตะข่ายมา โอ้ย น้ำแบบนี้ น้ำแบบนี้ ตะข่ายที่เรา ลุงทำเองหอยแครงเราดูหอยแครงของลุงเขา ไม่เอาอันนี้ล้างเฉยๆนะไม่มีอะไรนี่ นะครับ หอยแครงที่เราจับมา นี่หอยแครงหอยแครงที่เรากินกันนี่แหละครับ หอยแครงทะเลนี่แหละครับ เอาไปเปลือกมา ไอ้ด้านที่ทำให้ปลาออกก็คือ ไอ้คมตรงนี้นี่ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ส่วนอื่นช่วยกัน เขาเรียกช่วยกันขัดนะครับเขย่าเขย่าก็เหมือนเราขัดฟัน นี่เสียงดัง เห็นไหมครับ เอาปลาใส่ อันนี้ก็เป็นถุงปลานะอันนี้ถุงเขย่า นี่เอาสิ สดจากทุ่งไร่ทุ่งนา นะของน้ำ ไร่ทุ่งนาสุพรรณหรือว่า ข้าวงามน้ำดีนะครับอันนี้ ทำนาทั้งปีทั้งชาตินะครับตอนนี้น้ำนี่ไม่ใช่ว่าแห้งเพราะแบบว่าแห้งแล้งหน้าแล้งนะไม่ใช่นะครับ แต่ลุงเขาบอกว่าทำเขื่อนฝั่งนู้นแล้วเขาก็ปิดน้ำไว้ไม่ให้น้ำไหลพอเสียงเขื่อนเขาก็จะปล่อยน้ำมาเหมือนเดิม นะครับ แค่นี้นะครับลุงดำมาให้ดูการถอดเกล็ดปลานะครับ สวัสดีครับถอดเกล็ดปลาด้วยหอยแครงนะครับ สวัสดีครับ